สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ เกมบ้านบ้าน Channel ในเช้าวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกัน แต่ก่อนอื่นเราต้องไปทำความสะอาดหมู่บ้านก่อนนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านผมนั้นเป็นหมู่บ้านที่เป็นแนวแบบโฮมสเตย์นะครับ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวบ้านของผม และบ้านหลังนี้ก็คือบ้านของผมนะครับ และคนที่อยู่ตรงห้องนั้นก็คืออาแปะนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะต้องไปหาอาม่าก่อน อาม่าครับ ถ้าวันนี้ผมทำ อ่า ทำความสะอาดหมู่บ้านเสร็จ เดี๋ยวผมขอไปเล่นสวนสนุกนะครับ ได้เลยอาตี ขอบคุณครับอาม่า หลังจากนั้นผมก็ได้ออกจากบ้านอาม่า แล้วก็เพื่อที่จะไปทำความสะอาดที่ อ่า บ้านคาเฟ่นะครับ ที่ห้องสีม่วงๆนี้ก็คือคาเฟ่ หรือเรียกง่ายๆก็คือร้านกาแฟนั่นเองครับ อ้าว สวัสดีครับ คุณลุงแล้วก็คุณอา ทำอะไรกันอยู่เนี่ย อ๋อ มาเปิดเครื่องเปิดร้านใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดโต๊ะก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำความสะอาดโต๊ะนะครับ และนี่ก็คือโต๊ะพับเก็บได้ของเรานะครับ เก้าอี้สิครับ เออ เก้าอี้พับเก็บนะฮะ นี่เห็นไหม มันเปิดพับเก็บได้ และนี่ก็คือเก้าอี้รุ่นใหม่ล่าสุดที่ อ่า คุณอาแล้วก็คุณน้าของผมแกไปซื้อมานะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปทำความสะอาดที่ชั้นบนด้วย ผมคิดว่ามันคงไม่มีฝุ่นอะไรมาก ผมก็ไม่ต้องทำก็ได้ฮะ ก็ไปบ้านหลังต่อไปเลย และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่อีกห้องหนึ่งแล้วนะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องรับแขกที่ให้เหมาะสำหรับแขกที่มาสองคน สวัสดีครับ และนี่ก็คือแขกของเรานะครับ โอเค ไม่ต้องสนใจแล้วครับ เพราะว่ามันคง อ่า ไม่มีอะไรที่สกปรกมาก เดี๋ยวเรามาเล่นสวนสนุกด้วยกันเถอะ และนี่ก็คือสวนสนุกของเราครับ ทุกคนครับ ผมมีแมว เนี่ยครับ แมวมันก็มาหาผมด้วยดิ มันผลักผมไปก่อนฮะ และดูสิครับ มีแมวบางตัวก็อยากไปด้วย แต่ว่ามันไม่ได้ไป ผมไปกับแมวน้องแมวอีกตัวหนึ่งฮะตอนนี้ และรถไฟที่เราเรากำลังแล่นอยู่นี้นะครับ ไม่ใช่เป็นรถไฟธรรมดานะครับ มันเป็นรถไฟเหาะนะครับ ในขณะตอนนี้นะครับ เราก็เหาะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ กำลังขึ้นไปบนฟ้าที่สูงมากนะครับ แต่ผมเสียดายอย่างหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะนั่งรถไฟมากับน้องแมวนะฮะ แต่ในใจลึกๆผมก็รู้สึกเหงาเหมือนกันนะครับ ใช่แล้วครับ บรรยากาศตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่สวยมาก มันเป็นช่วงเวลาเย็นที่ผมนั่งรถที่ผมนั่งรถไฟเหาะ แต่กลับไม่มีใครที่มานั่งข้างๆผมเลย มีแค่น้องแมว น้องแมวตัวเดียวนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถึงแม้เราจะมีแค่น้องแมวเป็นเพื่อน แต่ก็ยังดีที่สุด ดีกว่าที่เราต้องอยู่คนเดียวครับ บรรยากาศรอบข้างก็สวยมากเลยครับ นี่มี มีทั้งลาน มีทั้งต้นไม้ แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างต่างๆที่ผมได้สร้างขึ้น โอ้ นั่นก็คือเจ้า skeleton คู่อริของผมนะครับ ดูสิครับ มันก็ยิงธนูมาใส่ผมแต่ไม่ แต่ก็ไม่โดนนะครับ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆเราก็ยังมีคนที่คอยรักเรา คอยติดตามเรา ก็คือ skeleton นั่นเอง <laughs> และนี่ก็คือสวน สวนดอกไม้ของผมที่ผมมีไว้สำหรับคนที่ผมชอบ แล้วก็เราก็จะมาท่องเที่ยวด้วยกันตรงนี้ แต่ก็คงจะใช้เวลานานครับ กว่าจะเราจะเจอคนนั้น โอเค หลังจากที่ผมท่องเที่ยวมัน อ่า จนมืดแล้วครับ ผมก็ โอ้ย ผมลืมน้องแมวตัวนี้ น้องแมว โอ้ย ขอโทษครับ น้องแมว โอ้ น้องแมวแกงอนผมนะครับ แกไม่ได้ไปกับผมด้วย แต่ยังก่อนอื่นเราต้องสู้กับเจ้า skeleton ก่อนนะครับ นี่มันมาแล้ว เอาเลย นี่ไง โอเค ทุกคนกลับไปเข้าห้องนอนครับ ตอนนี้มันมืดแล้ว มีซอมบี้ แล้วก็มีพวก เอ่อ creeper มี skeleton มา โอเค เดี๋ยวคงจะต้องเข้าไปในบ้านไปนอนก่อนนะครับ คงนอนไม่ได้ เอา นอนไม่ได้แล้วจริงๆด้วย มันบอกว่ามี อ่า monster อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ ใช่ You may not rest now there are monster nearly นะครับ โอเค มันคงนอนไม่ได้ ผมจะไปนอนที่บ้านคาเฟ่ดีกว่า เพราะว่าบ้านคาเฟ่มันมี อ่า สองชั้นนะฮะ ชั้นที่สองมันสามารถนอนได้ เพราะว่ามันสูงจากพื้น ห้า บล็อกนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องเก็บ อ่า โต๊ะพับเก็บนะฮะ โต๊ะพับได้ ของบริษัท ไม่ใช่สิ ของร้านคาเฟ่ของคุณอาของผมก่อน นี่ร้านคาเฟ่ของคุณอา นี่ไง โอเค เดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับ คุณอา ก็หลังจากนั้นผมก็ขึ้นไปบนชั้นสอง แล้วก็ไปนอน ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ก็ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ